คนเล่าหลอน คนโดนของตอนที่3ครอบครัวเราไปรับศพพ่อที่โรงพยาบาลเพื่อเคลื่อนย้าย ไปต่างจังหวัด พอไปถึงก็เข้าไปที่ห้องดับจิต เราจำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่ได้ยินเสียงพ่อ คือเราโทรศัพท์ไปก่อนมิดเทอม โทรไปคุยตอนนั้นพ่ออาการดีขึ้นมากแล้ว พ่อบอกรีบๆกลับมานะลูก คิดถึง ตั้งใจสอบนะลูกไม่ต้องกังวล ตอนนั้นเรายังจำได้ เรายังบอกรักกันแบบ รักนะจุ๊บจุ๊บ พ่อเราก็พูดจุ๊บจุ๊บ หัวเราะกันคิกคัก หลังจากนั้นเราก็โทรไป แม่เราก็ไม่ให้คุย เพราะพ่อต้องใส่หน้ากากออกซิเจน ทำให้พูดไม่ได้ บวกกลัวเหนื่อย จนถึงวันนี้เรามองไปที่พ่อใส่เสื้อผ้าตัวโปรด นอนนิ่งอยู่ตรงนั้น มันเป็นภาพที่เราไม่เคยคิดเลย เราจะได้เห็นอะไรแบบนี้ ที่เกิดขึ้นกับพ่อของเรา พ่อเราดูอ้วนกว่าตอนอยู่โรงพยาบาลมาก ไม่รู้เราคิดไปเองหรือเปล่าว่า เขายิ้ม เราจับเท้าพ่อ แล้วพูดว่า พ่อจ๋า ลูกกลับมาหาพ่อแล้วนะ พ่อเห็นเราไหม เรายืนอยู่ตรงนี้ คิดถึงพ่อนะเดี๋ยวจะพาพ่อกลับบ้านแล้วนะ บอกไม่ถูกเลยไม่รู้ว่าควรจะรู้สึกยังไงดี เราแม่เราพี่เราสองคน นั่งรถของโรงพยาบาล ที่มีพ่อเราที่ตอนนี้ถูกห่อไว้กับผ้าขาว ติดกับเขา อะไรว่าอะไรสักอย่างที่เวลาเขาเอาไว้เคลื่อนศพ รถก็ขับไปเรื่อยๆเราก็คอยบอกทางพ่อ ว่าถึงตรงนี้แล้วนะเลี้ยวแล้วนะ ถึงวัดนี้แล้วนะ บอกเรื่อยๆจนถึงบ้านย่าเรา วันแรกก็จะต้องเป็นการรดน้ำศพ มีพวงหรีดพัดลมนู่นนี่มากมาย จากเหล่าข้าราชการ มากันเป็นคณะ พอตกกลางคืนคนก็เริ่มกลับบ้านไปเหลือเพียงญาติญาติแม่เรายังคงร้องไห้ไม่หยุด เรามองไปรอบๆมองดูรูปพ่อ ความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นความรู้สึก งง ว่าพ่อเราตายไปแล้วหรือ งงไปหมดแล้วไม่อยากจะเชื่อเลย เหมือนเราฝันไป เราหันมามองหน้าพี่ พี่เราก็รู้สึกไม่ต่างจากเรา วันนั้นเราเลยอัดคลิปค่ะ เรียกพ่อบอก ตื่นได้แล้วพ่อ เซลฟี่กัน เราก็เล่นกับพี่ค่ะ ถามว่าถ้าติดอะไรขึ้นมาจริงๆจะทำยังไง เราบอกว่าเราอยากให้ติดนะ ถ้านั่นเป็นพ่อเรา เราก็เอามาเปิดดูซูมนั่นซูมนี่ ก็ไม่มีอะไรผิดปกติไป วันที่สองก็เหมือนเดิม มีผู้ว่าจากจังหวัดนั่นนี่มาเป็นเจ้าภาพ มาสวดศพ เราถามแม่เราว่า เมื่อวานนี้ นายอได้มารดน้ำศพพ่อไหม เพราะเมื่อวานจังหวัดเราเขามากันหมดเลย แม่บอก ไม่ได้มา นั่นแหละ พยายามไม่สงสัยนะ จนกระทั่ง ประมาณ2 ทุ่มกว่าๆลมแรงมาก ตรงที่นั่งพระมันจะมีพวกขวดน้ำแล้วพวกแก้วกาแฟที่พระฉันเสร็จแล้วตั้งอยู่ เราเลยเดินเข้าไปเก็บ ตอนนั้นคือไม่มีใครอยู่ตรงหน้างานศพเลยนอกจากเรา คนอื่นไปอยู่ตรงที่ครัว ที่ทานอาหารกันหมด เราก็เก็บจานเก็บถ้วยตามประสา สักพักก็เหลือบไปเห็นเหมือนคนนั่งที่หน้าโลงกำลังจุดธูปแล้วก็ไหว้อยู่ เราเลยหันไปมอง เราเห็นแบบ เฮ้ย นายเอ ตอนนั้นเราตัวสั่นไปหมด เรารีบเก็บแล้ววิ่งเข้าไปหาแม่ บอกว่านายเอมา แล้วเข้าใจเราปะ มันแปลกๆไหม ที่คนอื่นเขามากัน แต่เขามาคนเดียวแบบเงียบๆ เหมือนจะไม่ให้ใครรู้ แต่เราบังเอิญไปเห็นไง แม่เราก็เดินไปหา ความรู้สึกตอนนั้นบอกไม่ถูกอะ น้ำตามันไหล จะเรียกว่าโกรธก็โกรธ แค้นก็แค้น อยากจะเดินไปจิกหน้า ก็ทำไม่ได้ ได้แต่ยืนมองแม่เราร้องไห้ เราก็ร้อง พี่เราด้วย แต่มันทำไรไม่ได้ แม่เราเคยบอกเราว่า ไม่เป็นไรหรอกลูก เราอย่าไปเครียดแค้นเขา เพราะเราเองก็ไม่รู้ว่าที่เกิดขึ้นเขาเป็นคนทำจริงๆหรือเปล่า ตอนนี้เราก็แค่รับรู้ไว้ เก็บไว้ในใจ ถ้าเขาไม่ได้ทำจริงๆ เราก็บาปเปล่าๆ ใครทำอะไรเดี๋ยวก็ได้ผลแบบนั้น คนแบบนี้ทำอะไรไม่เจริญหรอก มันก็จริงแหละ ถ้าเขาไม่ได้ทำจริงๆ ก็บาปเราเปล่าๆ ตอนนี้ครอบครัวของเราเลยไม่ได้ติดตามผลงานของเขาว่าจะเป็นอย่างไงต่อ ลืมบอกไปว่า ก่อนวันที่จะเคลื่อนศพพ่อเรา เรากับแม่ไปที่ทำงานพ่อเรา เพื่อไปเก็บของทั้งเสื้อผ้าเครื่องราชต่างๆเพื่อใช้ในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ แม่เราก็ไปเจอเข็มที่ติดหน้าอก จะอธิบายยังไงดี คือพ่อเรากำลังจะได้เป็นรองผู้ว่าค่ะ ซึ่งเข็มนั้นจะมีแค่รองผู้ว่ากับผู้ว่าเท่านั้นที่ติด ซึ่งพ่อเราได้แล้ว เรื่องนี้ที่บ้านเราน่าจะมีแม่คนเดียวที่รู้ว่าพ่อได้เข็มนี้แล้ว แต่ช่วงนั้นก็คือมีข่าวมาตลอด มีคนนั้นคนนี้มายินดีกับพ่อเรา แต่พ่อเราก็หัวเราะอย่างเดียวไม่พูดไร พ่อเราเขาอยากเป็นตั้งนานแล้ว พลาดมา3 ปีแล้ว ปีแรกเหมือนพ่อแบบเพิ่งเริ่มเลยพลาดไป พอปีที่2กระแสก็มาว่า พ่อกับอีกคนนี้แหละที่จะได้ขึ้นรอง แต่สุดท้ายก็ได้อีกคน จนมาปีนี้ก็มีข่าวพ่อเรากับอีกคนว่าจะได้ขึ้น แต่คือเมื่อต้นปีเขาส่งเข็มนี้มาให้พ่อเราแล้ว ก็คือยังไงก็ได้พ่อเราแน่นอน เหลือแค่รอแต่งตั้งเดือนตุลานี้เท่านั้น แต่พ่อก็ดันมาป่วยแล้วก็เสียก่อน นี่ก็เป็นอีกเรื่อง ที่เราสงสารพ่อมาก มองรูปพ่อแล้วก็ร้องไห้ทุกที พ่อเราทำงานหนักมาก โดยสิ่งที่ตอบแทนกลับมามันไม่คุ้มเลย เหมือนมันเป็นความฝันพ่อ พ่อกำลังจะสำเร็จ มันกำลังจะสำเร็จอยู่แล้วแท้ๆ มันเป็นแบบนี้ยังไม่สุดอ่ะ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเรื่องทั้งหมดมันจะเกิดขึ้น เราอยากให้พ่อเราได้ก่อน อย่างน้อยมันก็คือความฝันของเขา ที่เขาทำงานหนักมาตลอดอายุราชการ นี่แหละเรากำลังจะดูว่าตุลานี้ใครจะได้เป็น และใครจะได้ขึ้นตำแหน่งแทนพ่อเรา พี่เราบอกว่าถ้าเป็นชื่อนายเอก็เตรียมเฮกันได้เลย หลังจากพ่อเราเสียไม่มีใครฝันเห็นหรือเห็นอะไรเลย มันก็แปลกนะ ปกติแม่เราฝันง่ายแล้วก็ฝันแม่นด้วย แต่นี่ไม่มีเลย คืนวันเผา ตระกูลเรามีพิธีพระราชทานเพลิงศพ เป็นพิธีที่เป็นเกียรติแก่วงตระกูล เราได้อ่านประวัติผู้วายชนตื่นเต้นมาก น้าเราบอกว่าห้ามร้องนะตอนอ่าน เราก็ซ้อมอย่างดีเลย พอไปพูดเรามั่นใจมาก ขจัดความรู้สึกเศร้าทุกอย่างออกไป จนถึงตอนที่อ่านเกี่ยวกับครอบครัวตอนนั้นคือเสียงสั่น พยายามคุมสติ หายใจเข้าลึกๆแล้วพูดต่อจนจบ พอจบเท่านั้นแหละน้ำตาที่กลั้นไว้ก็กรูกันออกมา ไม่หวั่นไม่ไหว ผู้ว่าเขาก็เดินมาบอกเราว่าเข้มแข็งมาก ใจแข็งมาก นึกว่าจะร้องแล้วสุดยอดไปเลย ตั้งใจเรียนนะลูก เราแบบอยากให้พ่อได้ยิน อยากให้พ่อได้เห็นว่าเราทำได้ ว่าเราเข้มแข็งแค่ไหนพ่อเราคงภูมิใจ เพราะเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้ ไม่กล้าแสดงออกมาเลย แต่เราเชื่อนะ เชื่อว่าพ่อคงมองอยู่ที่ไหนสักแห่ง เขาคงได้ยินสิ่งที่คนอื่นพูด ที่คนอื่นชมเรา หลังจากเก็บของเคลียร์ทุกอย่างเสร็จแล้วเดินทางกลับบ้าน ระหว่างทางแฟนพี่ชายคนโตเราพูดขึ้นมาว่า เหม็นอะ ถามน้าว่าได้กลิ่นไหม น้าเราก็บอกไม่นะ กลิ่นอะไร เขาบอกกลิ่นเหมือนธูป เท่านั้นแหละทุกคนมองหน้ากัน ก็ไม่พูดอะไร เหมือนพี่เขาจะได้กลิ่นคนเดียว พอไปถึงบ้านเราก็เข้าในห้องพ่อกับแม่ เราก็นั่งนั่งนอนนอน พอลงมาพี่เราคนกลางก็บอกแม่ว่า ก่อนที่จะเข้าห้องพ่อไป ได้กลิ่นธูปหน้าห้องเลย ตอนแรกไม่ได้คิดอะไร เพิ่งมาคิดได้สักพักว่า เออว่ะกลิ่นธูปจะมาอยู่แถวนี้ได้ยังไง หลังจากนั้นเราก็ขึ้นมากทม.มาเรียนต่อ ก็คอยถามข่าวคราวที่บ้านว่าเป็นยังไง แม่บอกแม่กำลังเก็บของยายเราเอาดวงไปดูว่า บ้านนั้นอยู่ไม่ได้แล้ว มันยังมีของอยู่ ถ้าอยู่แล้วมันจะไม่ดีกับคนในบ้าน พอดึกๆเราก็โทรไปถามอีกว่าเก็บของหมดยัง แม่บอกเก็บบางส่วนแล้ว ดวงที่เอาไปดูอะของพ่อ เลยดูใหม่เป็นของแม่ เขาบอกว่ายังอยู่ได้ เพราะว่าดวงแม่แข็ง มีเทวดา3 องค์คุ้มครองอยู่ เราก็มโนไปเองว่า เรา3 คนพี่น้องหรือเปล่า จนถึงตอนนี้ก็ผ่านมา2 เดือนแล้ว แม่เราก็ถามเราบ่อยๆว่าฝันถึงพ่อบ้างไหม เราก็ไม่ฝันเลย แม่ก็ไม่แต่พี่คนกลางเราเนี่ยดิ พี่เราบอกว่าฝันถึงพ่อหลายครั้งแล้ว พ่อมาใบ้หวยด้วยแต่ไม่ถูก ครอบครัวเราก็ไม่ได้ซื้อนะ พี่ก็เล่าฝันล่าสุดเลย คือฝันว่าพ่อใส่เสื้อสีกากีอะ พี่บอกเหมือนตอนที่พ่อใส่แต่งงานแรกๆ พี่พ่อหล่อจัง ไอ้หยาหุ่นดี เฮ้ย แล้วพ่อตายแล้วไม่ใช่หรือ ในฝันพ่อก็บอกว่าพ่อยังไม่ตาย พี่ก็พูดต่อไปว่า พ่อจะไม่ตายได้ยังไง มีงานศพพ่อ แล้วก็เพิ่งไปเผาพ่อมาด้วยกัน พ่อก็บอกว่าพ่อยังไม่ได้ตายจริงๆ พ่อโดนอุ้ม พี่แล้วพ่อไปอยู่ไหนกินอะไร พ่อก็บอก พ่อเพิ่งหนีมาได้ พ่ออยู่วัด กินข้าววัด ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีอีกคืนหนึ่งที่พี่เรากับเพื่อนพี่เราไปนอนบ้านอีกหลังหนึ่ง พี่เราบอกว่า พี่กับเพื่อนนอนห่างกันมาก แล้วพี่นอนตะแคงไง ตอนนั้นปิดไฟกำลังจะนอนเลย สักพักพี่เราก็รู้สึกที่นอนมันยวบไป แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนมาจี้หลัง พี่เราก็นึกว่าเพื่อนแกล้ง ก็เลยหันควับไป เห็นเพื่อนนอนตะแคง อีกฝั่งห่างๆ พี่เราก็คิดในใจว่า แกล้งกูใช่ไหม พี่เราก็ตะแคงกลับไปเหมือนเดิม สักพักที่นอนก็ยวบลงอีก พี่เราก็คิดละ เดี๋ยวจะหันกลับไป เอาให้จับได้เลย พี่เราก็ค่อยๆหันไป ค่อยๆลืมตาเห็นเป็นมือดำๆกำลังจะเอามาปิดหน้า พี่เราก็หันควับเลย ทุกอย่างหายไป พี่เราก็ตะโกนเลย เฮ้ย แกล้งกูทำไม เพื่อนพี่เราก็สะดุ้งหันมาทำหน้างงๆ บอกกูไม่ได้แกล้งกูหลับ หลังจากนั้นพี่เราก็ต้องมากทม.มาฝึกงาน เราก็ถามว่าฝันหรือเห็นไรที่นี่ไหม พี่เราก็บอกว่าไม่เห็นแล้ว แล้วเราก็มารู้อีกอย่างหนึ่งคือ พี่ชายคนโตเราเขียนเรื่องส่งไปยังรายการผีรายการหนึ่ง แล้วเขาก็ติดต่อกลับมาเบอร์แม่เรา แม่เราก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เขาฟัง เขาก็บอกให้ส่งรูปงานศพ แล้วก็ตอนที่อยู่โรงพยาบาลไปให้เขา เราก็ส่งรูปที่ถ่ายที่โรงพยาบาลไป แม่เราก็อยากรู้ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้น ที่พ่อเราเสียนี่เกิดจากโรคหรือเพราะโดนของจริงๆ เขาก็บอกว่าจะติดต่อกลับมาอีกที